เอ๊ะกาแฟมาแล้วนะครับ โอ้สีสันใช้ได้นะ รสเปรี้ยวแน่เลย ผมน้ำสักหน่อย ใส่ลงไป สวัสดีชาวโซเชียล ได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกแปด แล้วครับ เช้านี้เราตื่นมาชงกาแฟณวังจุฬาเทพเมืองปทุมนะครับ โอเค เช้านี้ผมจะใช้เครื่อง Coffee Maker นะครับ ในการชงกาแฟ แล้วก็กาแฟที่ใช้วันนี้ผมได้ ของบ้านนาเกียนครับ เป็น Honey Process นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบดกาแฟสดกัน แล้วก็ใช้ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น คั่ว อ่อน เกือบกลางนะ ผมก็ว่าน่าจะมีความเป็นรสเปรี้ยวนะครับ แล้วก็ยิ่งเป็น Honey Process ด้วยนะครับ ก็น่าจะได้รสธรรมชาติ มากขึ้น โอเค เดี๋ยวเราไปบดกาแฟกันดีกว่าครับ สักครู่หนึ่ง โอเค ขั้นแรกก็ต้องชงกาแฟก่อนนะครับ หน้าผมว่าแล้วเป็นคั่วอ่อนจริงๆ ดูจากสีสันนี่ครับ สียังอ่อนอยู่บ้าง สีน้ำตาลช็อก โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้กาแฟ รสเปรี้ยวแน่เลย พรมน้ำสักหน่อย แล้วก็พอมันเป็น honey process นะครับ เปลือกก็น่าจะเยอะนิดนึง โอเค บดกาแฟก่อนนะครับ ช่วงตอนบดกาแฟเราก็มาเตรียมนะครับ ผมจะใช้ กระดาษกรองนะครับ ก็พรมน้ำลงไปหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอกาแฟบดสักครู่หนึ่งโอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับ ใส่กาแฟลงไปได้เลยครับ โอเคได้กาแฟมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เตรียมนะครับ ยกกาแฟมา ใส่ลงไป โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็ เอากาแฟนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อย ที่รองกาแฟนะครับ เปิด ประมาณสองนาทีครับรอกาแฟสักครู่นึงเอ๊กาแฟมาแล้วนะครับโอ้สีสันใช้ได้นะ อืม รอกาแฟสักครู่นะครับ โอเคหลังจากผ่านไป ประมาณสองนาทีนะครับได้กาแฟแล้วผมก็จะปิดพุชลงมาชั่วคราว ให้กาแฟมันได้พัก สักครู่หนึ่งแต่ตอนนี้ผมจะได้หัวกาแฟแล้ว นะครับ ก็ รอสักพักหนึ่ง เราก็จะได้ฟอร์มกาแฟพร้อมเสิร์ฟ ลองกระดาษ โอเค หัวกาแฟมาแล้วนะครับก็เทเสิร์ฟได้เลย โอ้กาแฟหอมใช้ได้นะโอเค ผมได้หัวกาแฟมาแล้วนะครับแต่นี่เป็นกาแฟ สองช็อตแรกนะครับหลังจากนั้นผมจะกลับมาที่เครื่องนะครับแล้วก็ เปิดอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะเอา ชาชุดที่สองออกมากาแฟชุดที่สองมาทีนี้มันก็จะแรงดันมันก็จะ มากหน่อยแต่ว่าตัวกาแฟก็อาจจะอ่อนหน่อยโอเคครับแต่เดี๋ยวเรา ได้กาแฟมาแล้วเดี๋ยวเราไปทานกาแฟสองช็อตแรกกันหัวกลมชงกาแฟนะครับชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม กาแฟ คั่วอ่อน บ้านนาเกียน นะครับแล้วก็ Coffee Maker พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเก่งนะครับ สวัสดีครับ ติดสวยเลย ครับได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับเช้านี้ผมเป็นกาแฟของ บ้านดอยนาเกียนนะครับแล้วก็ใช้ Coffee Maker ในการชงกาแฟกาแฟบดสดยามเช้าครับอันนี้เป็นคั่วอ่อนนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกาแฟคั่วอ่อนโดยใช้ Coffee Maker กันว่ารสชาติเป็นยังไงคนเรามันต้องลองไปด้วยครับ อืม ก็ได้ความสดชื่นนะได้รสชาติเปรี้ยวชัดเลยว่ากาแฟเปรี้ยวแน่นอนนะครับเพราะเป็นคั่วอ่อนแต่ว่า ความหอมของกาแฟก็ยังคงอยู่ ความสดชื่นยามเช้าครับโหตาตื่นเลยโอเคครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ